สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พิกกี้พิคา Channel ค่ะ สวัสดีค่ะราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม การแบ่งวันที่นะคะจะเป็นการแบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ และการอ่านไพ่จะเป็นการอ่านแบบโดยรวมแบบทั่วไปนะคะ เรื่องราวสามารถสลับกันได้ค่ะ ลัคนาราศีก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ มาเริ่มต้นอัปเดตแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณกันค่ะสำหรับคนโสดราศีสิงห์นะคะ ที่ผ่านมาคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เปิดไพ่พลังงาน Energy หลักของคุณเลยนะคะ The Star ช่วงนี้คุณน่าจะมีความเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้คุณต้องปลงต้องปล่อยวางหรือการเยียวยาหัวใจของตัวเองคือทุกอย่างมันสงบนิ่งอะค่ะ คือเริ่มแบบ คล้ายๆกับหมดความหวังหรือว่าปล่อยวางความหวังบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะคะ คือเริ่มแบบ เริ่มไม่อยากจะใส่ใจอะไรแล้วนะคะ The Star ยังหมายถึงอะไรที่เหมือนเป็นเดิมๆอะค่ะ รู้สึกไม่ทุกข์ร้อนไม่หนาวไม่อะไรทั้งนั้นอะหมายความว่าเอิ่มเริ่มชินเริ่มชาเริ่มอยู่ได้เริ่มอยู่เป็นนั่นเองอะนะคะ ก็คือคล้ายๆกับความชิลๆสบายๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ที่ผ่านมานะคะมีเรื่องราว ของการทะเลาะกัน การขัดแย้งหรือการจบความสัมพันธ์แบบที่เหมือนเป็นระเบิดเวลาเลยนะคะ รักกันอยู่ดีๆ มีความสุขอยู่ดีๆอะค่ะ เรื่องราวก็จบลงแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัว คือเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัวด้วยนะคะ รู้สึกรักผูกพันกับเขา แต่ความสัมพันธ์นะคะ น่าจะเป็นเรื่องราวของคนอื่นนะ ที่เราทะเลาะกันแล้วมารู้ทีหลังอะไรแบบนี้ค่ะ ความขัดแย้งนะคะ อาจเป็นรักต่างวัยได้ด้วยค่ะ ความสัมพันธ์ไม่พัฒนาเติบโตเลยนะคะ ที่ผ่านมา คุณน่าจะไปจับได้ว่าเขามีอีกคนนึงเข้ามาไหม หรือไม่ก็ เป็นเพราะเราเอ่อเหมือนคนแปลกหน้าค่ะ มีทั้งสุขและทุกข์เอ่อแล้วก็ขัดแย้งกันอยู่ตลอดเวลา ไลฟ์สไตล์ความคิดอาจจะแตกต่างกันก็ได้นะคะ สิ่งที่คิดไม่ได้เป็นดั่งหวังนะคะ ดังนั้นก็เลยรู้สึก ผิดหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนั้นนั่นเองค่ะ ที่เหมือนคุณเรียกร้องในสิ่งที่เขาควรจะ คือต้องการความชัดเจนจากเขาแต่เขาไม่มีให้นั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้คุณ ต้องกลับมารักตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะคะ คนโสดอยู่ในโหมดของการเยียวยาหัวใจของตัวเองนั่นเองค่ะ แล้วฝั่งนี้ล่ะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างคะ Queen of Swords คุณเป็นคนที่ชัดเจนตรงไปตรงมานะคะ รักใครรักจริงไม่ชอบเป็นสองรองจากใครด้วย ชัดเจนเด็ดขาดนะคะ อาจจะเป็นการยื่นข้อเสนอบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้คนรักเลือกก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาน่าจะเลือกที่จะเดินหันหลังจากไปไหมนะคะ เหมือนความสัมพันธ์มันไม่พัฒนาดังนั้น เราก็เลยเลือกที่จะจบให้เขาเลือกเส้นทางสักทีจะได้ไม่ต้องกักความสัมพันธ์ แม่หมอรู้สึกว่าภายนอกของคุณนะ ดูเหมือนสตรองค่ะ เหมือนไม่แคร์นะคะ เหมือนโอเคทุกอย่าง แต่ภายในของคุณนะคะ เหมือนคุณคิดมาดีแล้วนะคะ ต่อให้เจ็บแค่ไหนก็ตามเห็นไหม มีความกังวลใจอะ ที่เลือกต้องทำต้องพูดต้อง เอ่อ แสดงความชัดเจนแบบนี้ก็เพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่พัฒนา มันไม่ชัดเจนนะคะ ยิ่งผูกพันไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะคะ ภายนอกดูสตรองแต่ภายในอะค่ะ มีความกังวลมากมาย รักแล้วก็รู้คุณอยู่บนความจริงนั่นเองค่ะคนรักน่าจะสายเปย์นะ แล้วก็คนโสดมีสติมากขึ้นนั่นเองอะค่ะ ทั้งรักทั้งเจ็บ แต่ก็พยายามมีสติเพื่อเอาชนะหัวใจของตัวเองนั่นเองนะคะ คนโสดค่ะรักอย่างมีเหตุมีผลนั่นเองคนที่เข้ามาในช่วงนี้เป็นไงบ้างคะเป็นคนที่ไม่ค่อยอยู่กับที่นะคะ เดินทางบ่อยทำงาน ไปนั่นไปโน่นไปนี่นะคะ ใจดีกับทุกคนแบบนี้ไหมอืม แม่หมอรู้สึกว่าชีวิตของเขาไม่กลัวความลำบากนะ การที่จะมีใครสักคนเนี่ยค่ะ เขาน่าจะเก็บทั้งอารมณ์ความรู้สึกด้วย แล้วก็รู้สึกว่ารักใครสักคนหนึ่งเขาจะต้องสามารถดูแลและปกป้อง คือ เอ่อ ให้ได้ทุกอย่างอะไรแบบนี้ไหมคะ นะ ทำให้เกิดความไม่มั่นใจในความรักหรือเปล่า คนที่เข้ามาช่วงนี้ทำแต่งานนะคะ มีความไม่พร้อมหลายสิ่งหลายอย่าง แล้วก็เดินทางบ่อยด้วย เป็นคนที่เคยมีปัญหาในด้านของความรักมาแล้วอะค่ะ เหมือนรักใครก็มันอยู่เกินเอื้อมอะไรประมาณนี้ เพราะ เพราะว่าเขาอาจจะเคยไปรักคนที่เขามีความเพียบพร้อมทุกอย่างก็ได้เนาะ วันนี้ค่ะ เขาโฟกัสแต่เรื่องของงานเช่นกัน มีคนมาชอบเขานะ แต่เขาก็ไม่ค่อยจะอยากจะสนใจเท่าไหร่ สนใจแต่เรื่องของหน้าที่การงานการเงินและการเริ่มต้นใหม่อะค่ะ การชินกับการอยู่คนเดียว โลกส่วนตัวอาจจะสูงนิดนึงนะคะ บางครั้งก็อยากมีคนรักนะ เขาน่าจะมีอดีตที่ฝังใจ บางครั้งก็อยากจะกลับไปคืนดีกับคนนั้นนะคะ บางครั้งก็อยากที่จะอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเจอในสถานะของความสัมพันธ์ เอ่อ ช่วงนี้นะคะ ไม่น่าที่จะชัดเจนสักเท่าไหร่ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้มีความมั่นใจนะคะ แล้วก็มีอดีตด้วย หน้าที่การงานหรือการเดินทางอยู่ตลอดเวลาไม่หยุดนิ่งนะคะ ความคิดก็ไม่หยุดนิ่งเช่นกัน ก็เลยความสัมพันธ์ก็เลยเหมือน รักใครก็ไม่ได้ take action ไม่ได้ทุ่มเทค่ะ ความชัดเจนก็ยังไม่ค่อยมีนะคะ แล้วดีไหมคะ อืม ถามว่าดีไหมนะคะ พลังงานออกมาขนาดนี้ น่าจะแบบ มี ถ้าหากว่ามีคนรักแล้วเหมือนไม่มี ไม่มีจะดีกว่านะคะ สำหรับปักนี้เนาะ คนโสดก็จะเจอแต่ความสัมพันธ์ที่แบบ เจอคนมีเจ้าของ การกักความสัมพันธ์ หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแบบนี้ค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ Page of Swords Ace of Pentacles The Magician The High Priestess The Death ปากนี้ค่ะ The Magician ที่อยู่ตรงกลางนะคะ หมายถึงการอย่างรู้ การรู้ดีนะคะ ก็คือเรามีสติเรารู้ดี แต่ว่าสมองอีกฝั่งหนึ่งของคุณนะคะ ด้านซ้ายบอกว่าเหมือนพยายามต่อสู้กับตัวเองอะ ต่อสู้ระหว่างขาวกับดำ คือการไม่ยอมแพ้นั่นเองอะนะคะ การมองโลกในแบบที่เราเราอยากจะเห็นอยากจะให้เป็น ซึ่งไม่ใช่ความจริงนะคะ Ace of Pentacles เรายังอยากมีกันและกัน แบบนี้ค่ะ แบบฝืนๆ แบบหลอกตัวเองกับ การกลับมารักตัวเองแล้วจบความสัมพันธ์ที่มันไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ The Magician คุณต้องเลือกและตัดสินใจนั่นเองค่ะ คนโสด ไม่ว่าจะไปต่อแบบ ที่แม่หมอบอกนะคะ ในฝั่งซ้ายหรือการจบความสัมพันธ์ แล้วก็กลับมารักตัวเองเพื่อการเริ่มต้นใหม่นะคะ ทุกการจบจะมีการเริ่มต้นใหม่ค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกท่านเลยนะคะ ทีนี้มาดูสำหรับคนไม่โสดกันบ้างค่ะ คนมีคู่คุณเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่นะคะที่ผ่านมา ทำไมความสัมพันธ์เปลี่ยนไปนะคะ รู้สึกว่าเหงาๆเศร้าๆ การรอคอยอย่างเงี้ยค่ะ ผิดหวังในความรัก อาจจะเป็นรักทางไกลได้ด้วยนะคะ หรือว่าเราไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เครียดและกังวล คนรักอาจจะเป็นสายเปย์ใจดีกับทุกคนไปหมดเลยแบบนี้ก็ได้นะคะ ความผิดหวังและเสียใจหรือว่าการที่เราทุ่มเทใจหรือว่าทำทุกอย่างอะค่ะ แต่ว่า เอ่อ คนรักก็ไม่ได้เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำนั่นเอง The Tem- The Emperor Wheel of Fortune สี่คทา Ace of Wands การรอคอย บางท่านนะคะ อยู่ไกลกันนะคะ รอคอยที่จะมาพบมาเจอกัน รอคอยที่จะเริ่มต้นใหม่ รอคอยคำตอบของตัวเอง หลายสิ่งหลายอย่าง คนรักน่าจะ เอ่อ ดึงอีกคนนึงเข้ามาเกี่ยวข้องไหม รักกันอยู่ดีๆมีคนนึงเข้ามาแทรก กลายเป็นว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราไม่ชัดเจนไปซะนี่ อย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะพลังงานของสามดาบมีทั้ง เอ่อ ครอบครัวเล็กและครอบครัวใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งหลายๆอย่างอ่ะ มันไวเกินไป มันเกิดขึ้นแบบกระทันหันไม่ได้ทันตั้งตัวตั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกโกรธนะ มีทั้งการอยากจะกลับมาคืนดี และการอยากจะไปให้ไกลที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ค่ะ คนมีคู่นะคะ รู้สึกเหงาๆ แล้วก็เฝ้ามองดูเขาอยู่ห่างๆ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์ของเรา ความต้องการของเรา ความรู้สึกของเรา นับจากนี้มันจะจบลงแบบไหนนั่นเองอะนะคะ มันจะเป็นยังไงต่อไปคะ คน เอ่อ คู่รัก คนรักของราศีสิงห์คะ คุณรู้สึกยังไงกับความสัมพันธ์ครั้งนี้คะพลังงานของอดีตเก่าๆนะคะ แฟนเก่า อดีตคนรักเก่า เพื่อนที่เป็นมากกว่าเพื่อน เพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ หรืออดีตเก่าๆนั่นแหละนะ ที่เขากำลังคิดถึงอยู่ หรือว่าช่วงนี้เขาอาจจะตกหลุมรัก รักต่างวัยก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเขาอยากจะคืนดีกับคุณก็ได้นะคะ มีความผูกพันค่ะในอดีตที่ผ่านมา เราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกัน แต่คุณน่าจะไม่ยอมเขาไหม เขาน่าจะกลับเข้ามาง้อขอคืนดีในฐานะของความผูกพันที่อาจจะเป็นกัลยาณมิตรก็ได้ค่ะ แต่ดูเหมือนกับว่าคุณเฉยชาเย็นชากับเขาคุณไม่ต้องการ เขาก็เลยเลือกที่จะหันหลังจากมา คือตอนนั้นเราไม่ว่าจะสถานะอะไรก็ตาม แต่เขาก็ยังอยากที่จะคืนดีกับคุณอยู่อะค่ะ ตอนนี้คุณไม่ง้อไม่แคร์เขาเลย เขารู้สึกผิดหวังในสิ่งที่ตัวเองทำลงไปมากเลยนะคะ เพราะเรื่องของคนอื่นนะคะ ทำให้ทุกอย่างมันจบลงไปหมดเลย มันพังไปหมดเลย ตอนนี้ค่ะ เราน่าจะแยกกันอยู่ ต่างคนต่างอยู่ แต่ทิ้งไว้เพียงแค่พันธภาระนั่นเองอะนะคะ พันธภาระหรือความผูกพันก็ได้นะคะ ที่เนี่ยค่ะ มันดีนะ แต่ว่าเราอาจจะไม่ต้องการแบบนี้อะค่ะ ทำไมเศร้าจังเลยคะ แล้วก็ เอ่อ แนวโน้มในฝั่งนี้เป็นไงบ้างคะ คนรักของราศีสิงห์คะ คุณจะ take action ยังไงต่อไปคะ ดูเหมือนจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ นิ่งๆ แต่ก็คิด คิดมาก คิดเยอะเหมือนกันอะนะ ต่างคนต่างไป ต่างคนต่างอยู่มากเลย แม่หมอรู้สึกว่า เขาน่าจะปล่อยให้คุณไปเริ่มต้นใหม่นะ เขารู้ว่าคุณต้องการมีคนอื่น คุณไม่แคร์ คุณไม่เหมือนเดิมแล้วนั่นเอง ทุกอย่างมันพังหมดเพราะเขาอะนะคะ ถามว่าเขาจะทำอะไรไหม ก็คงทำอะไรไม่ได้ค่ะ น่าจะมีการบล็อกโอกาสการติดต่อสื่อสารกันอยู่นะคะ เมื่อกี้แม่หมอเห็นว่าคุณกำลังจะไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง คนคนนั้นคือใครคะ คนใหม่ที่คุณคิดว่าคนคนนี้น่าจะเป็นพรหมลิขิตของคุณนะ น่าจะเป็นเนื้อคู่ของคุณนะ คุณอยากที่จะลองเริ่มต้นใหม่ ลองออกมาจากสถานการณ์เดิมๆนั่นเองค่ะ แต่บางครั้งความรู้สึกก็เก็บความรู้สึกเก่งมากเลยนะ บางครั้งก็จะไปอย่างเงี้ยค่ะ ตัดสินใจเลือกคนใหม่ แต่บางครั้งรู้สึกว่าคนเก่าก็ยังผูกพันอยู่นั่นเองนะคะ คนมีคู่ค่ะ คิดตึกตองแล้วก็ตัดสินใจให้ดีนะคะ ขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ Seven of Pentacles คนมีคู่นะคะ มีคนรักก็เหมือนไม่มี เหมือนเป็นม่ายเป็นโสดอยู่ตรงนี้เลยนะคะ ที่ผ่านมาค่ะ คุณน่าจะเจ็บกับความสัมพันธ์มากเลยนะคะ แล้วก็เหมือนออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ แต่วันนี้แม่หมอรู้สึกว่าคุณสตรองมากขึ้นอ่ะ คุณ คุณเด็ดขาดมากขึ้นนะคะ คุณอยู่เหนือปัญหาแล้ว คุณไม่ได้อยู่เสมอกับปัญหาที่เจ็บอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็พร้อมที่จะ move on ไปข้างหน้า ช่วงนี้นะคะ คนมีคู่น่าจะโฟกัสแต่เรื่องของหน้าที่การงาน การตัดสินใจอย่างเด็ดขาด การไม่อยู่กับปัญหา คือการเป็นตัวของตัวเอง กลับมารักตัวเอง คืออยู่คนเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้ แยกกันอยู่กับคนรักด้วยนะคะ Nine of Wands หยุดพักในด้านของความรักน่าจะเหนื่อย คือเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ที่ตอนนี้คุณกำลังต้องการหาคำตอบและทางออกให้กับตัวเองนะคะ ไม่ว่ายังไงก็ตามค่ะ เป็นกำลังใจให้กับ ราศีสิงห์ด้วยนะคะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ